เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะครับคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest Server เจ็ดหนึ่งเจ็ด กันในวันที่ เก้า กันแล้วนะฮะเออมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปิดตั๋วม่วงที่เหลือกันนะครับแล้วก็มาเอ่อทำการเปิดของทองของส้มตรงนี้ด้วยนะครับผมเออแล้วยังไงนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลา แถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ สอง แพ็คแรก ถูกสุดแค่ สิบเจ็ด บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด Hexane ตอนจ่าย ลดเพิ่มไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับเว็บ ยี่สิบสี่ Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผมวันนี้วันที่ เก้า นะแล้วดูพลังผมด้วยเออดูพลังผมด้วยเลขยังสวยนะฮะมาเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยละกันนะวันนี้ผมจบที่เลเวลห้าสิบสี่นะครับผมก็พรุ่งนี้น่าจบเลเวลห้าสิบห้านะครับแล้วก็พลังตอนนี้ก็อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะเออแต่ว่าพลังในนี้ผมมันจะขึ้นเป็น สาม ล้านนะผมว่ามันน่าจะ bug นะตอนแรกเนี่ยพลังผมเท่านี้แล้วนะแล้วผมก็เข้าในโทรศัพท์แล้วก็กลับมาเข้าในคอมนะพลังมันลดลงไปนะผมก็เลยงงจัดเลยแล้วก็วันนี้นะครับช็อกโกแลตผมจะกดไปที่เอ่อห้าสิบสองครั้งนะครับเดี๋ยวกดอีกสักสองครั้งแล้วกันนะเออสรุปว่าวันนี้ผมกดไปที่เก้าสิบสองครั้งนะครับกระป๋องม่วงกดไปสามครั้งนะครับตอนนี้ผมดองกระป๋องม่วงอยู่นะตอนนี้ก็มีสองร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดดันอุปกรณ์พรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเบลห้าสิบห้านะครับผมก็จะปลดอีกชั้นหนึ่งนะครับมา วันนี้เนี่ยผมยังไม่มีตัวอะไรอัปเดตเปลี่ยนไปนะครับผมเพียงแค่โซนิกผมขึ้นมาเป็นสี่ดาวแล้วนะฮะเออขึ้นมาสี่ดาววันนี้เลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดของทองกันนะครับแล้วเดี๋ยวผม ว่าจะมาแลกลูกแก้วตรงนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเลือกตัวอะไรนะครับมาเดี๋ยวผมขอมาผสานของส้มของทองกันหน่อยดีกว่านะครับผมขอเอาเป็นการ์ด buff ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าการ์ด buff เนี่ยมันยังไม่ได้ใช้นะครับผมก็ไม่ค่อยลุ้นอะไรกับอันนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าขอเป็นที่มันได้ใช้อะเออไม่เอาพวกการ์ด buff แบบการ์ด buff อะไรอะการ์ด buff อสูรการ์ด buff อะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะขอดีๆแล้วกันเออมา แล้วออกมาเป็นโอ้โหนี่ไงโอ้โหเพิ่งพูดไปเลย เพิ่งพูดไปเลยไม่เอาการ์ด buff อสูรโอ้โหอะไรวะเนี่ย แล้วมาเป็นป้องกันด้วยโอ้ เอาไปเอาไปทิ้งเลยเออเอาไปทิ้งเลยเก็บตั้งนานนะมาเดี๋ยวดูอุปกรณ์กันหน่อยดีกว่าขอดีๆขอตึงๆเอาเป็นถุงมือใส่ฟ้านะครับขอออฟสวยๆแล้วกัน เออขอไม่เอาป้องกันไม่เอาป้องโอ้ โอ้ยทิ้งคู่เลยวันนี้อะไรวะเนี่ยอย่างเกลืออย่างกังโอ้โหเซ็งจัดไม่ได้ใช้เลยวันนี้แทนที่พลังผมจะขึ้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมทำใจว่าพลังผมน่าจะขึ้นอีกสัก เออสองสามหมื่นนะแต่ว่ามันไม่ขึ้นเลยโอ้โหโอ้โหเซ็งจัดเซ็งเป็ดเลยนะครับผมเออมา เดี๋ยวมาสุ่มกันดีกว่านะวันนี้ผมมีเอ่อตั๋วม่วงวันนี้ผมมีตั๋วม่วงอยู่สิบห้าใบนะเดี๋ยวกดสักสิบใบแล้วกันนะล็อกมาเป็นราชาทะเลลึกเหมือนเดิมนะครับหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ลูกแก้วซิลเวอร์แฟงไปนะครับบอกว่าวันนี้มันจะออกราชาทะเลลึกนะเออขอให้ออกลูกแก้วเหอะมากดกันไปเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวไปตีเพื่อนๆกันนะครับผม มาต่อยอุกกาบาตไปผมจะไม่กดข้ามนะเออรอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นของทองอุ้ยแล้วมาทองว่ะเออแล้วมาทองว่ะเออมีลุ้นว่ะ แล้วออกมาเป็น เวลาได้ลูกแก้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสีทองทองตรงดาวตกใช่ไหมเพื่อนๆเออผมไม่มั่นใจนะพอมันขึ้นสีทองมาเนี่ยไม่เป็นตัวก็หินใช่ไหมเออแล้วมันดันเป็นหิน โอ้โห ได้หินก็ดีเออได้ได้ได้ก็ดี แต่ว่ามันมันมัน แหมต้นเกมมันแจกเยอะอะครับผมก็เลยแบบอืมก็เลยไม่ค่อยได้ดีใจอะไรเท่าไหร่นะมีอยู่สองอัน แล้วกล่องนี้ก็มีทั้งสามอันแล้วผมเออเดี๋ยวได้มาจากเอ่อตรงนี้อีกนะสองกล่อง แล้วก็รางวัลจากแล้วก็ของตรงนี้กาโร่อีกหนึ่งชิ้นโอ้โหมันมันจะมันจะล้นไปหน่อยนะหินวันนี้มันไม่ค่อยได้ดั่งใจอะไรเท่าไหร่เลยนะเพื่อนๆเออมาวันนี้ผมจะแลกตัวอะไรดีอะมาเดี๋ยวรับตรงนี้กันก่อน แล้วก็มีตอนนี้ก็มีเจ็ดใบนะครับผมเจ็ดใบแล้วก็ เออผมแล้วก็ผมยังไม่มีร่างแรกพี่ดำนะผมพยายามที่จะเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ร่างแรกนะผมว่าผมแลกพี่ดำดีกว่าเออ แลกพี่ดำดีกว่าตอนแรกว่าจะทำอะตอมิกเนี่ยมีเพื่อนบอกให้ทำอะตอมิกผมก็แอบลังเลอยู่นะว่าผมจะทำอะตอมิกหรือทำพี่ดำดีนะครับผมก็อยากเล่นนะอะตอมิกเนี่ยเออไม่ใช่อะไรพี่ดำผมเบื่อแล้วอะไอ้นี้แล้วผมเล่นพี่ดำจนเบื่อแล้วอะผมอยากเล่นอะตอมิกบ้างกว่าเอาไงดีวะอืมถ้าผมเล่นอะตอมิกผมก็จะสู้เพื่อนไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันเท่ไงอะตอมิกคือมันเท่ไงเนี่ยตัวตัวที่เดินเนี่ยผมก็ใช้อะตอมิกนะ เฮ้ยหรือว่าผมเลือกอะตอมิกดีวะถ้าผมเลือกเนี่ยเพื่อนๆน่าจะ น่าจะมีแบบมีบ่นมีด่าผมอยู่เหมือนกันในใจนะเออเลือกมาทำไมวะเออมันไม่ได้ใช้ นะครับเอาเป็นว่าผมแลกพี่ดำแล้วกันนะอะตอมิกนี้เอาไว้ก่อน เออเอาไว้ก่อนแลกพี่ดำดีกว่ามาแลกรอไว้ก่อนเลยดีกว่าเผื่อผมเปลี่ยนใจนะ มา <laughs> แลกรอไว้ก่อนเผื่อเปลี่ยนใจแหมวันนี้ก็เลยไม่ได้ประสานสักตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่มีพี่ดำร่างแรกให้ผมทำนะเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ นะครับก็เลยแบบวันนี้พลังไม่ขึ้นเลยนะจบที่อันดับสองร้อยกว่าๆสองร้อยนิดๆนะ เออเซ็งจัด เกลือของทองเนี่ยเซ็งจัดเลยอะแหมป้องกันมาเยือน ไม่สะเทือนได้ไงนะครับผมตอนนี้ก็เออขึ้นมาอีกนิดนึงนะอันดับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับโอเคก็ยังติด top สองร้อยอยู่นะเออยัง top สองร้อยอยู่นะครับผมร้อยปลายๆนะครับเกือบสองร้อย นะครับ อืมไม่มีไรทำแล้วแล้วก็วันนี้นะผมขาดจิ๊กซอว์ชิ้นที่สี่เหมือนเดิมนะผมใครมีชิ้นที่สี่ก็แบ่งปันให้ผมหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นยี่สิบเก้าแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้นะผมน่าจะ พรุ่งนี้ผมน่าจะได้ตรงนี้อีกสิบเศษตรงนี้นะครับผมก็ใครที่ไม่รู้นะครับผมมันจะมีรางวัลส่งให้เพื่อนด้วยนะครับผมใครที่ไม่เคยส่งให้ เออเพื่อนๆเลยเนี่ยก็อดรางวัลไปตรงนี้เยอะเหมือนกันนะเออก็อย่าลืมไปส่งส่งให้เพื่อนกันด้วยนะครับผมมาแล้วเดี๋ยวไอ้วงล้อเนี่ยเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเนี่ยผมจะมากดนะเออเพราะว่าอยากได้อยู่เหมือนกันอยากได้หินอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ประหยัดหินในการทำกาโร่ ยู อาร์ นะถ้าสมมติว่าผมทำนะเออถ้าสมมติว่าผมทำแต่ถ้าผมไม่ทำเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ได้มาก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะอาจจะเสียสัก ห้าร้อยเพชรหกร้อยเพชรประมาณนี้เออสักสามสี่ใบพอไม่เอาเดี๋ยวมันเยอะเกินนะครับผมมาเดี๋ยวไปหาเพื่อนตีกันหน่อยดีกว่าก็คลิปที่แล้วผมลืมตีใครไปเนี่ยผมขออภัยขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมข้ามไปอาจจะหลายคนอยู่เหมือนกันนะขออภัยด้วยนะครับมาคนแรกเลยแล้วกันนะคุณแจ็คกี้พลังแสนแปดเรียบร้อยซ่อนตัวอีกแล้ว เออซ่อนตัวอีกแล้วใส่พี่ดำพี่ดำซ่อนของด้วยหรือเปล่าเนี่ยเออน่าจะมีของทองนะผมว่าน่าจะซ่อนของด้วย มาให้ผมไปโทษให้ผมไปทำอะไรวะเนี่ยให้ผมไปโดนตบวะเนี่ย เออให้ผมไปโดนตบเล่น กดคูณสามเลยแล้วกัน เพื่อความไวนะครับ จะได้ตบได้ทุกคนครบถ้วนกระบวนความนะครับ ไม่เข้าเลยเนี่ย ใส่พี่ดำไม่เข้าเลยภูมิปุกิผมยังพอได้อยู่นะ เออแต่ว่าพี่ดำปั่นขึ้นมาสองเม็ดเจียมแล้ว โอ้โห เหมือนว่าแบบให้เขาปั่นเพิ่มเลือดเล่นนะครับผมทีมผมนี่สู้ไม่ได้เลยนะโซนิกฝังสี่เงาไปอีกหนึ่งเม็ดเจม โอ้โห ฟูบุกิไม่มีลูกไฟเล่น นะครับ โดนเขี่ยกันไป มาเธอที่สามฝังสี่เงา ตุบตับตุบตับขอฟูบุกิสักทีหนึ่ง เออโหไม่เข้าเลยข้ามดีกว่า คุณแจ็คกี้ใส่ทีมเต็มมาเดี๋ยวผมค่อยไปตีใหม่นะมาคุณเบียวนะครับผมพลังสองแสนเจ็ดบอกว่าพร้อมเป็นกระสอบทรายแล้ว พร้อมเป็นกระสอบทรายก็คือแบบว่ามีพี่ ก็คือมีพี่ดำก็เลยบอกพร้อมเป็นกระสอบทรายนะครับผมหรือเปล่าที่จะเป็นกระสอบทราย โอ้โหของอย่างสวยเลยของทอง เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วดูของทองวันนี้ที่ผมบอกดิเออ ป้องกัน อะไรวะตอนแรกว่าจะหาของเตรียมให้พี่ดำนะ แต่ว่ามันออกมาอย่างนี้ก็ไม่รู้จะเอาไปใส่ให้ใครเลยนะย่อยทิ้งอย่างเดียวป้องกัน นะครับมา เฮ้ยเขามีไอ้นี่ด้วยว่ะมีหมาเข้าบ้านนะครับบล็อกลูกไฟผมไปโอ้โหไม่ได้เล่นแน่เลยกาโร่ออกตัวเดียวฟูบุกิไม่ได้เล่นโอ้โหตึงจัด ตึงจัดคุณเบียว โอ้โหฟูบุกิไม่ได้ออกอันติ โดนปั่นมาอีกล้านหกโอ้โหอย่างแรง แรงจัดโดนเคกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาแก้มือดีกว่านะพรุ่งนี้ผมทำพี่ดำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาแก้มือเออเดี๋ยวเตรียมของพี่ดำไว้คร่าวๆดีกว่าก่อนนอน นะครับ เออเนี่ยแหละมาให้ผมโชว์ปาหี่เล่นนะ เออวันนี้ผมอาจจะไปปาหี่เล่นหน่อยนะครับว่าสู้ใครไม่ได้เลย นะครับตอนแรกนึกว่าจะแบบมีพี่ดำมาตบเพื่อนๆแล้วนะเออแต่ว่ายัง นะครับขอบคุณคุณเบียวมากเลยนะครับที่มาให้ผมเป็นกระสอบทรายซะมากกว่านะขอบคุณมากเลยครับ มาครับผมขอตบคุณฮาคิสึหน่อยละกันนะพลังสองแสนสองหมื่นอุ้ยตอนแรกตกใจนึกว่ามีพี่ดำนะนี่อันนี้อันนี้คือรอไว้ก่อนเลยใช่ไหมคือรอพี่ดำไว้ก่อนเลยใส่ของรอพี่ดำไว้เลยนะ มาถือว่าดีนะแต่ผมไม่ได้ทำเลยเพราะว่าผม ผมไม่ได้เตรียมของให้พี่ดำเลยเนี่ยอยากเตรียมอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมก่อนนอนเออ มาฝังสีเงาไปก่อนใส่ปูบอมแล้วก็โดนฝังกลับมาจากโซนิก นี่ครับพี่ดำไม่ได้ปั่นนะพี่ดำร่างนี้ไม่ได้ปั่นนะจับทุ่มอย่างเดียวเออพี่ดำบอก นะครับทัตสึมากิเลือดหินทำลายฟ้าโอ้โห คิดถึงไอ้นี่เลยอะแบบว่าเห็นทัตสึมากิร่างนี้แล้วนึกถึงเออทัตสึมากิยูอาร์บวกเลยอะที่กำลังเป็นดราม่ากันอยู่นะ อันติไม่สวยเท่าร่างแรกนะครับผมโอ้โหฟูบุกิผมปั่นไปเกือบหมดอะ ไม่ได้ปั่นดิพายุข้างไปเกือบหมดอะทีมเขาหายไปสองตัว นะครับ คุณฮาคิสึ จะไหวกับผมหรือไม่น่าไหวนะกดข้ามดีกว่าเออคลิปนี้ผมก็ชนะไปแล้วหนึ่งทีมนะมาครับผมขอตบคุณด็อบบี้หน่อยแล้วกันนะพลังสามแสนสี่แล้วโอ้โห แล้วมีพี่ดำกันทุกคนเลยอะไรวะเนี่ยมีพี่ดำกันทุกคนเลย ผมจะไหวหรือ เออวันนี้ผมมาโดนปั่นอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้ตบใครเลยตบคุณฮาคิสึไปเมื่อกี้นะเพราะว่าเขาไม่มีพี่ดำนะครับผมตบได้อย่างเดียวก็คือคนที่ไม่มีเอเดอาบวกตอนนี้นะครับซึ่งน้อยคนแล้วที่จะไม่มีนะ <laughs> เขามีกันหมดแล้ว เออโอ้โหโดนคุบุกิซัดมายังไม่ทันถึงมือพี่ดำเลยทีมผมหายเกือบหมดแล้วเออนั่นแหละสู้ไม่ได้เลยระเบิดปืนจากกลตึงๆมาอีกหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ อื้อหือ จบงานเลยหรือเปล่าฟูบุกิ ยังพี่ดำปั่นมาเก็บงานเรียบร้อยแตก ผมแตกคุณดอบบี้ เออขอบคุณคุณดอบบี้มากเลยนะครับที่ผมไปโดนตบนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาแก้มือนะพอมีพี่ดำแล้ว มาครับผมขอตีคุณนินจา หนึ่ง เอ็กซ์ หน่อยละกันนะครับผมวันที่เก้าตีผมด้วยเดี๋ยวผมจัดให้วันนี้วันที่เก้านะเออไม่รู้ว่าต้นคลิปผมพูดชื่อวันถูกหรือเปล่านะ <laughs> เออไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะพูดชื่อวันถูกหรือเปล่ามีพี่ดำด้วยโอ้โหพี่ดำใส่ให้พี่ความเร็ว ของเหมาะจัดน่าใส่ให้กาโร่ ยู อาร์ นะเออผมว่าน่าจะมีโยกของมาแหละผมว่า พอได้กาโร่มาโอ้ยแล้วเขามีทัดร่างสองด้วย มีน้องทัดด้วยร่างสองโอ้โหโดนปั่นมาเท่าไหร่วะดูไม่ทันเลยแต่ว่าไอ้โจซีผมหายไปแล้วอะ ฝังซีเงา แล้วโดนฝังกลับ ตายแล้วตัวนี้ผมตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เออตุบตับไปเจ็ดหมื่นตีดูแตก ไปสามตัวนะฮะแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัดสองทัดสอง แล้วก็ติดสนามพลังกันไป ฟูบุกิขอตึงๆขอแรงๆสามแสนขอแรงๆได้สามแสนข้ามดีกว่า โอ้โหคุณนินจาขอบคุณมากเลยนะครับที่ผมไปโดนตบนะโอ้โหพลังคุณนินจาขึ้นไวมากเลยนะพลังสี่แสนสามแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมไม่ได้ตีใครไปหรือผมข้ามใครไปขออภัยด้วยจริงๆนะผมหรือว่า เออนั่นแหละทักมาหาผมในเกมนะผมถ้าคอมเมนต์เนี่ยผมอาจจะไม่รู้นะว่าชื่ออะไรนะครับผมก็ก็ขอบคุณมากเลยนะที่รับชมคลิปวิดีโอจบนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ